ปิ้งย่างฉันก็อยากจะปิ้ง ฝนก็ไล่ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะทุกคน โอเค มันมาหนักแล้วที่รักยกเตา
อ่าครับ ช่วงนี้ตอนตีห้านะ ประมาณตีห้า
ตีห้าสี่สิบห้าฝนตก
สี่สิบห้าอืม
เราจะไปแคมปิ้ง
ตีได้กี่โมงละ
ตีสี่
ตีตีสี่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวกำลังไปรับเพื่อนดิกใช่ไหม
ไม่ได้ไปรับ จะไปตรวจโคโรนา
ไปจุฬาแต่เช้า
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนค่ะ วันนี้เราจะพาทุกๆคนไปเที่ยวกันนะคะ ก็วันนี้เราจะไปแคมปิ้งที่ประเทศออสเตรียนะคะ ก็เป็นครั้งแรกของเราเลยที่เราจะไปนอนต่างประเทศแบบนี้นะคะ หมายถึงว่าไปนอนที่แคมปิ้งที่ต่างบ้านต่างเมืองอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อที่ตรวจโคโรนาเป็นเป็นที่ตรวจที่ Testzentrum เขาอะนะ ก็เพื่อความชัวร์เพราะว่าเราออกต่างประเทศไงทุกคนเราก็จะต้องตรวจผลออกมาเป็น negative นะคะ เราไม่ติดนะ แล้วก็เราจะใช้ใบนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการออกนอกประเทศนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงที่นู่นมันจะเป็นฝนเป็นแดด แล้วก็มันจะสนุกสนานแค่ไหน หรือมันจะเละเทะเลอะเทอะมากแค่ไหน เดี๋ยวมาติดตามกับพวกเรานะคะ วันนี้สมาชิกของเราเราไปกันสองครอบครัวค่ะ ตอนนี้เราก็รออีกคนนึงยังตรวจโคโรนาไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราตรวจกันเสร็จแล้วสามคน เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสี่ ขวบก็คือไม่ต้องตรวจนะทุกคน ไปไหนมาไหนทุกครั้งอย่าลืมพกแมสไปด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพสวยๆให้กับทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องขอตัวขับรถก่อนนะคะ เราจะใช้เวลาขับรถประมาณ สามถึงสาม ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวมันจะเป็นที่ไหนนั้นรอติดตามชมกันนะจ๊ะ
อันนี้มันการสั่นไหม
กัน สุดยอดอากาศเลยครับ
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you. Oh well, it's not that easy.
เฮ้ตอนนี้เราถึงแล้วนะทุกคน บรรยากาศก็ฝนตกแดดออกอะไรสบาย ก็ เราเช็คอินอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เต็นท์ที่เรากางก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ข้างหลัง แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาก็อยากจะพูดให้ฟังก่อนนะคะว่าการที่เรามาหา Campingplatz เนี่ยก็คือว่าเราต้องเช็คล่วงหน้าก่อนนะคะ ต้องทำเรื่อง book ก่อนนะ หรืออย่างกรณีของเป้เนี่ยเป้โทรมาถามแล้วนะว่าที่ประเทศออสเตรียหรือว่าที่เนี่ยคือเราจะต้องจองล่วงหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออพอดีทางเนี้ยเขาบอกว่าตอนเนี้ยมันยังไม่มีคนมา เพราะว่าด้วยอากาศแบบนี้ด้วยอะไรด้วย พอมาถึงปุ๊บนะทุกคนเราก็แค่มาติดต่อกับ reception หรือว่ามาติดต่อกับ reception นะ แล้วก็บอกเขาว่าเราจะมาแคมปิ้งกี่วันอะไรอย่างนี้ เขาก็จะขอดู ใบตรวจโควิดนะว่าเรามีผลเป็น positive หรือว่า negative นะคะเออถ้า positive ก็นอนอยู่บ้านนะจ๊ะ ส่วนเรื่องไฟเรื่องอะไรทุกอย่างก็ ที่นี่มีหมดเลยนะคะก็คิดเบ็ดเสร็จรวมว่าเอ้ยคืนนึงตกคนละกี่บาทส่วนห้องน้ำที่ล้างจงล้างจานอะไรมีหมดนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนึง ห้องอาบน้ำผู้หญิงนะคะก็จะมีแบบนี้ อันนี้อ่างสำหรับให้แปรงฟันล้างหน้านะแล้วก็มีอ่าง สำหรับเด็กนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวนะเป็นแยกเป็นห้องห้องแบบนี้เลย แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ค่ะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะ ประมาณนี้ เป็นฝักบัวนะคะแล้วตรงนี้เป็นที่วางของ อันนี้เป็นห้องล้างจาน ตอนนี้เรากำลังปิ้งย่างอยู่ค่ะคือกูก็หนาวทรมานมากเลยกูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าจะมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้นะแต่ก็นะ ปิ้งหมูค่ะหมู เมื่อกี้หมูย่างไปแล้วรอบหนึ่ง มันปิ้งไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็หมูอีกรอบหนึ่งจ้าแล้วก็มีกาแฟนะคะกาแฟหม้อต้มอิตาลีนะกลิ่นโคตรหอมเลยทุกคน กลิ่นเหมือน โอเลี้ยงเลยกลิ่นเหมือนโอเลี้ยง ฟินมากอ่ะคือเรานั่งกลางสายฝนแต่เราก็ไม่หวั่นแม้วันมามากนะ ตอนนี้ฝนก็ตกไล่ฉันปิ้งย่างฉันก็อยากจะปิ้งฝนก็ไล่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะทุกคนโอเคมันมาหนักแล้วที่รักยกเตา
แย่งแย่งเด็กย่างเหรอ
อะไรนะ
แย่งเด็กอ่ะ
โพส เออ
โพส
กลิ่นมันเหมือนในนี่เลยอ่ะกลิ่นเหมือนโรตีสายไหมเลยอ่ะ
แต่ถ้าชิมนะไปโคตรอร่อยอ่ะ
เหรอ
อืม
แล้วมันต้องปิ้งปิ้งนานแค่ไหนมันถึงใจนี่
เนี่ยเดี๋ยวถ้ามันออกสีน้ำตาลแล้วมันก็ดึงขึ้นได้เลยอ่ะ
ใครก็พากินแบบนี้เนาะนี่กินได้ยังเนี่ยแบบเนี้ย
ได้แล้วได้แล้วของเป้ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วพอแล้วอ่ะชิมสิ
โอ้ฟันจะหลุดไหมล่ะพ่อ
ไม่หลุดไม่หลุดอร่อยเป่าก่อน อร่อยมากเลย
กินเหมือน เหมือนเวลาเราไปเที่ยวงานวัดอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ะ
งานวัดเลยเหรอ
เออกินแบบ
ไอ้ มีปะ
หอมมะ
อืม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 
เล็กเอามั้ย
เอา
เมียไม่อยากกิน เอ๊ะอมิเลอมิเล
มีเลยมีเลย
อมิเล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 
ไม่ไหวแล้วเฮียนี่
เกิดเหตุการณ์
ครับ
งูครับจับงูจับงู
อะไร
ผมเมื่อกี้นี่ครับผมเจอ
จับงู
เออ
อย่างนี้งูเท่านี้นะครับผมเท่านี้นะครับ
เท่านี้เลย
ถ้าใครอยากจะมาทรมานตัวเองเหมือนพวกเราก็เรียนเชิญนะคะ สวยมากมาก ไง